2เรื่องนายกุมภโฆสกะ ยศย่อมเจริญโดยยิ่งแก่บุคคลผู้มีความขยันหมั่นเพียร มีสติมีการงานบริสุทธิ์ ใคร่ครวญก่อนแล้วจึงทำ สำรวมระวังเลี้ยงชีพโดยธรรม และไม่ประมาท พระราชาได้ถาม กุมภโฆสกะ อย่างนี้ว่า ทรัพย์ของเจ้ามีเท่าไร กุมภโฆสกะ กราบทูลว่ามี40 โกฏพระเจ้าข้า พระราชาพระเจ้าพิมพิสารก็ให้เกวียนหลายเล่มไปขนเอาทรัพย์นั้นมา กองไว้ที่ หน้าพระลานหลวง รับสั่งให้ชาวกรุงราชคฤห์มาประชุมกันแล้วตรัสถามว่า ในพระนครนี้ใครมีทรัพย์ประมาณเท่านี้บ้าง ทวยราชกราบทูลว่าไม่มีพระเจ้าข้า จึงตั้งกุมภโฆสกะนั้นไว้ในตำแหน่งเศรษฐี พร้อมด้วยสักการะเป็นอันมาก แล้วเสด็จไปสู่สำนักของพระศาสดา พร้อมกับเขา ได้ถวายบังคมกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระองค์จงทรงทอดพระเนตรบุรุษนี้เป็นผู้มีปัญญา แม้เขามีสมบัติถึง40 โกฏก็ไม่ทำอาการเย่อหยิ่ง หรืออาการสักว่าความทะนงตัว เขาทำเป็นเหมือนคนกำพร้านุ่งผ้าเก่าๆทำการรับจ้างในถนน อันเป็นที่อยู่ของผู้ รับจ้างเลี้ยงชีพอยู่ หม่อมฉันรู้ แล้วเรียกเขามา ไล่เลียงให้รับว่ามีทรัพย์ ให้ขนทรัพย์นั้น มา แล้วตั้งไว้ในตำแหน่งเศรษฐี ไม่ใช่เพียงแต่เท่านั้นหม่อมฉันยังให้บุตรีแก่เขาด้วย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญคนมีปัญญาเห็นปานนี้หม่อมฉันไม่เคยเห็น พระศาสดาสดับเรื่องนั้นแล้วตรัสว่า ดูก่อนมหาบพิตร ชีวิตของบุคคลผู้เป็นอยู่อย่างนั้นชื่อว่า เป็นอยู่ประกอบด้วยธรรม ก็กรรมมีโจรกรรมเป็นต้นย่อมเบียดเบียนบีบคั้น ผู้ทำทั้งโลกนี้ทั้งโลกหน้า ชื่อว่าความสุขอันมีกรรมนั้นเป็นเหตุก็ไม่มี ก็บุรุษทำการรับจ้างก็ดีทำนาก็ดี เลี้ยงชีวิตในการเสื่อมทรัพย์นั่นแหละ ชื่อว่าชีวิตประกอบด้วยธรรม อันความเป็นใหญ่ย่อมเจริญขึ้นอย่างเดียว แก่คนผู้ถึงพร้อมด้วยความเพียร บริบูรณ์ด้วยสติ มีการงานบริสุทธิ์ ด้วยกายและวาจาเป็นต้น เป็นผู้มีปกติใคร่ครวญด้วยปัญญาแล้วจึงทำ เป็นผู้สำรวม ทางกายทวารเป็นต้น เลี้ยงชีวิตโดยธรรม ตั้งอยู่ในการไม่ปราศจากไปแห่งสติ เห็นปานนั้น และตัดพระคาถาดังนี้ว่า จะอ่านพร้อมกัน ยศย่อมเจริญโดยยิ่งแก่บุคคลผู้มีความขยันหมั่นเพียร มีสติ มีการงานบริสุทธิ์ ใคร่ครวญก่อนแล้วจึงทำ สำรวมระวังเลี้ยงชีพโดยธรรมและไม่ประมาท พอดังนี้ก่อน ทีนี้อย่าง เนี่ยคำนี้ใช่ไหม คนมีทรัพย์คนมีทรัพย์เนี่ยใช่ไหม ทีนี้คนมีทรัพย์เนี่ย ใช่ไหม ให้คนอื่นรู้ไหมว่าตนมีทรัพย์ เหมือนโวหารคนรวยเนี่ยใช่ไหมอวดไหมว่าตัวเองรวย ก็เลยซื้อรถราคาเท่าไหร่ ซื้อบ้านราคาเท่าไหร่ อวดไหม ไม่อวดแล้วขับเองใช่ไหมคนอื่นเห็นเองใช่ไหม อยากให้รู้ อวดก็มีไม่อวดก็มี อวดเนี่ยอวดแบบไหน ถ้าอวดแบบปกติการอวดใช่ไหมคือซื้อของราคาแพงๆก็อื่นเห็นเอง แต่ถ้าทำการโอ้อวดล่ะ ถึงเขาไม่ถามตัวเองก็จะบอก อวดสองแบบนะ อวดโดยให้เห็นกับอวดโดยการบอก ที่พอเป็นอย่างนี้ล่ะ สำคัญตนไม่ว่าเหนือคนอื่น สำคัญตนว่าเหนือคนอื่น อย่างนี้เรียกว่าโอ้อวดแสดงให้คนอื่นรู้ แต่คนที่ไม่โอ้อวดอ่ะ เหมือนกับว่าการเลี้ยงชีพใช่ไหม คนอื่นก็ทานอย่างไรเราทานอย่างนั้นเหมือนกันนี่ ไม่ต่างไม่เป็นที่สนใจว่าเอ๊ะคนนี้ มีทรัพย์เหนือคนอื่น เขาใช้อะไรก็ใช้อย่างนั้นเขาอยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้น นี่คือไม่โอ้อวดไม่แสดงให้คนอื่นรู้ว่าให้คนอื่นรู้ว่าต่างจากคนอื่นนั่นคือเขาไม่อวด อย่างนี้คนมีทรัพย์เนี่ยอวดก็มีไม่อวดก็มี ที่เหมือนกับปรมัตถ์ที่ว่ามีมานะใช่ไหมเย่อหยิ่งถือตัวใช่ไหม ถ้าอติมานะล่ะ ดูหมิ่นคนอื่นอันนี้คือยิ่งกว่ามานะนะ คือบางคนเนี่ยยกตนให้เป็นที่สำคัญนะบางคนเนี่ยนอกจากยกตนแล้วยังกดคนอื่นลงอีกมันจะได้ห่างกันเยอะๆนี่คือความต่างกัน บางคนให้ตนสูงอย่างเดียวบางคน สองอย่าง ให้ตนสูงและกดคนอื่นให้ต่ำ เพื่อต้องการให้มันสูงเยอะๆทีนี้มันก็หารว่าอย่างเวลาเราไปอยู่ในวงสนทนาใช่ไหมบางคนก็จะอวดว่าเขาดีเขาดียังไงไง แต่บางคนยิ่งกว่านั้นคือติคนอื่นแล้วก็อวดว่าตัวเองสูงยังไงนี่คือได้สองต่อเลย อย่างเราเคยไปฟังนักการเมืองหาเสียงไหม บางทีเนี่ย เขาไม่ต้องบอกว่าเขาดียังไงอ่ะเขาบอกว่าคู่แข่งไม่ดียังไงเนี่ยเขาก็ได้ไปแล้วล่ะ ยังไม่ทันยกว่าตนดียังไงเลยกดคนอื่นลงก่อน ตัวเองก็สบายแล้วเปาะหนึ่งละเหมือนกับว่า เราไม่แย่อย่างเขานะ แค่นี้ก็ดีขึ้นมาระดับแล้ว พอมาอวดตัวเองสำทับกับอีกอะกำกับไปอีกอะมันห่างกันมากเลยนะระหว่างตนกับอีกฝ่ายหนึ่ง นั่นแหละเขาเรียกว่าอติมานะ ยกย่องตนและดูหมิ่นคนอื่น ทีนี้ตามเหตุการณ์นี้นะ ว่า เขาเป็นลูกเศรษฐีมาก่อนบิดามารดาเนี่ยตายลงเขาต้องไปสู่เมืองอื่น พอกลับมาล่ะ ถ้าจะมาขุดสมบัติขึ้นขุดสมบัติขึ้นก็กลัวว่า คนเขาก็นึกว่ามาลักขุดเอาของคนอื่นขึ้นมาก็จะจับลงโทษ ดังนั้นก็ต้องอยู่แบบโจรๆเนี่ยค่อยๆหาเลี้ยงชีพไปเอาทรัพย์มาทีละเล็กทีละน้อย พอในสุดพระราชารู้ว่า ไปเอาทรัพย์เก่ามาถามได้เรียงปรากฏว่าตนเองเป็นบุตร ของผู้ที่ ของเศรษฐีที่ล่วงลับไปแล้ว